เอ้ยโอ้หมดไม่ทัน เฮ้ย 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 หลอกข้ามไหมเฮ้ยหนุ่ม
โดนซอมบี้ตบ เฮ้ยทำไมสองไม่บอดอ่ะไอ้เหี้ยไฟฉายม่วงเลยนะเว้ย
เดี๋ยวไปเครื่องนู้นแล้วกันเครื่องฉีก
เดี๋ยวนะ เราต้องการไอ้กล่องเข็มฉีด ทำไมกล่องขาวๆอ๋อ
เฮ้ยตัวที่บ้านแดงเฮ้ยตัวบ้านใหญ่
เฮ้ย พี่หมา พี่หมาไฟฉายม่วงส่องไม่บอด ไม่ได้ใส่ไลท์บอลด้วย
ตุ๊บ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  โอ้อยู่ไกลด้วยช่วยไม่ได้อะ
มาไม่คนไม่ชอบ ฮิวเลยนะ
ขอยาเซรุ่มหน่อย
มันอยู่มันมาบ้านใหญ่
จิกจิกไปเลย โอเค
แต่ว่าจะมาทำ quest ส่อง
สี่เครื่องหรือสี่เครื่อง
วิ่งฉีก
เอ้ยไม่บอดอีกแล้ว เอ้ยไฟฉายม่วงด้วยเฮ้ย
สายปลอมป่ะยื่นมาจากไหนเนี่ยเสือป่าหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วทางเข้ามาอยู่ใสวะนี่
นี่นี่ไม่ใช่ดิพี่
เป็นออนแดงนะตัวเนี้ย ซอมบี้เดินไว
ซอมบี้เดินไวเหรอ
มีฉีกไปเล่นตรงนู้นนะ
มีด้วยเหรอ
ใช่ครับเดินไว
มีครับไอรอนแดง เฮ้ยโอ้โดนฆาตกรแบบนี้
แทงหลังปะ
มันมัน
ไม่มีไม่มี
เอามันอุ้มละ
เรียบร้อย ไม่พี่ผมส่องผมเอาไฟฉายม่วงส่องแม่งไม่บอด
มันเหมือนมันมันมาทางนี้จริงว่ะ ไม่ใช่
ถ้าใส่ไลท์บอลมานี่เคืองจริงนะ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว แข็งแข็งไว้มาแล้ว
ซอมบี้
ไหน
เนี่ยมาซ้ำผมผมเนี่ยตายไวเลย
อ๋ออยู่กับผมอยู่กับผม
ไม่ฝืนส่องละไม่รอด
ไปเครื่องเครื่อง ป๊อปไม่มีนะป๊อปไม่มี
เฮ้ย
เดี๋ยวซ้ำให้เดี๋ยวซ้ำให้
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสอบเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 อันนั้นอันนั้นซอมบี้
<laughs> ส่องไปส่องไป โทรหาวัคซีน
ไม่สอนการเปิดแบบว่าไอ้เหี้ย
ซอมบี้ซอมบี้มีบอร์ดด้วยเหรอ
มีครับมีมี
ตกขวาก็ฉีกไปบ้านเล็กเลยแล้วกัน
เห็นเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะมันมีบอร์ดได้
อุ้ยเชี่ยซอมบี้เชี่ยตกใจ
อ๋อ เฮ้ยซอมบี้ก็ตันได้ว่ะเรื่อง
ใช่แต่ว่าเขาไม่ค่อยเอาไม้พับใส่ ซอมบี้หรอกมันเปลือง
ไอ้ไม้ไปเล็กไปไหนวะ
อืม
ไม่มี
ซอมบี้ซอมบี้เขาน่ารำคาญ
ฮะ
ไม้บ้านเล็กไม่มีคนพับแล้ว
อุ้ย
เบียดเบียนนะ ไม่ด้วยวะ
เฮ้ยยังสี่เครื่องอยู่นะ
อืม
แขวนนะแขวนนะ
เอ้ ไอ้ Nemesis ตายนี่แปลกๆนะ ส่องไม่บอดไม่มีไลท์บอลหรือมันมีอยู่วะ
สี่ร้อยเปล่าสี่ร้อยเปล่า
หรือมันมีอยู่วะ ไม่รู้วะ
ไปขึ้นบูนไปแล้ว
เหมือนมันมา มาซ้ายขวามานู่นแล้ว ผมกำลังไปช่วยผมกำลังไปช่วย
เป็นเครื่องแรง
แยกย้ายจ้า
แยกย้ายครับ
อยู่ผมอยู่ผม
ผมกำลังไปช่วย
จะต่อย มันต่อยวะ เซอะไรไม่ใช้ทั้งนั้น ไล่ต่อไล่ต่อ
มาแล้ว หิว หิวสิจ๊ะเออหิว
ไม่รู้กันเนี่ย โอเค
มันไม่หิวให้
เจออยู่ว่าแตก ไม่ผมตก
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ผมตกนั่นไง
ไหน
โหโดนซอมบี้ตบไอ้เหี้ย
ฮะ มาเปล่าไม่มาเอ้ยอ้าว
นั่นไงโอเค
โดนซอมบี้ตบไปดี
อืม
เฮ้ยมันมาจริงมันมาว่ะ
มันตบจริงใช่ปะ
เฮ้ยมันมาจริง มันเอาแส้ฟาดผม เออ
โอ้เสร็จไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาช่วยแป๊บนึง ขอขอขอตัวไปฮิวก่อน
ครับฉีกแล้ว
อ้าว
ไม่มันมันไม่ได้แล้วต้องเทรดเพราะว่ามันมันจะบุญกัน ไม่อยากให้เสียโอกาสไม่อยากล้มสองก็เลยเทรด ยังไงก็ต้องล้มอยู่แล้ว
มา มา
มาละมาละกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
เล่นบ้านใหญ่ได้ครับเล่นบ้านใหญ่ได้แต่ไม่รีบ
ตอนนี้ฆาตกรอยู่ไหนอะ
เมื่อก่อนอยู่บ้านใหญ่เขาลากไปบ้านใหญ่
โอเค
เออเฮ้ยช่วยสิเออ
ผมว่าผมปั่นนะ
รอผมแป๊บนึงได้ปะผมขอบุญแป๊บนึง
เออ
อันนี้ล็อกไว้
เดี๋ยวชอบหลอกไป
เออ ลมมา <laughs> ระเวงระเวง มีการปล่อยปล่อยสปริง
อันนี้ โทเทมสีฟ้าเหรออ๋อโอเค
จะหิวไวขึ้นเลย เดี๋ยวเราต้องปั่นเครื่องข้างข้างหลังมันติดกันมากเลย
โอ้ยเออ
มีใครซีโนแวคให้เหลือไหม
เนี่ยตรงนี้มีกล่องไงเปิดกล่องเลย เฮ้ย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 
มาไหมมาใช่ไหม
มันมันมานะ มันมามัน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 เข้าบ้านนะ
เหมือนเครื่องจะโซนอีกแล้วหรือเปล่า
เออเออ
โซนโซนโซนแล้วต้องปั่นบ้านเล็กออกกล่องก็แตกอะ
เออ อ้าวมีคนมาช่วยแล้ว
ซีโนแวคอยู่ไหนวะ
ซีโนแวค
หมดแล้วมั้ง
ทำไมทั้งแม่มันมีกล่องเดียววะพี่
มันมีมันมีสี่มั้งหรือว่ามันหมด
น่าจะฉีดไป น่าฉีดไป
แต่ถ้า
โนล่า
สอง
ถ้าเข็มเราหมดเนี่ยสีฟ้าๆนี่มันจะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันก็มันก็ฟาดหนวดแบบ ได้เรื่อย
อ๋อ
มันกรอบ
มัน
ๆเอากูเดี๋ยวามั้งกูเฟสสองแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมผมมันเอาผมมันเอาผม
พี่มาปั่นเลยพี่บ้านเล็ก
มันเอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริง เอ้ยโอ้หมดไม่ทัน เฮ้ย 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 เราข้ามไหมเฮ้ยไอ้หนุ่ม เอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริงโอ้มันเอากั้นมา
โดนหาย
มันมันเอามันเอากั้นกั้นหน้าต่างมา
ใช่ใช่มันเอาก้านหน้าต่างมา
ปั่นก่อนก็ได้นะเพราะว่าผมเฟสแรกเอง
ขาวขาว
เงาขาวอีกน่าเบื่อ นี่อ่ะเจอกูประทับหน่อยแค่นั้นแหละ ฝั่งไหนพี่มาร์ค โดนไปดิเฮีย
ฟังหน่อย ฟังหน่อย
ระวังนะ
ไม่ไม่ผมไม่ใช่เดี๋ยวผมไปดึงผมไปดึงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผมได้ยินเสียง
มันยินเสียงไอแค่
แมนแล้ว มันจะโดนเข้าไปที่หน้าทีนึง นี่ เอาวิ่งติดใช่ไหมเหรอ
กูไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะซอมบี้มันก็เกิดได้บ่อย
อุ้ยน่าจะบินละ
บินแล้วฮะ
ชิบหายแล้วเหลือสามเครื่องด้วย โอ้ยหมอนี่มันเฝ้าเครื่องยับยับเลยนี่หว่า
เดี๋ยวนะครับ ไม่เอา โซนสามแล้วเนี่ย
น่าจะได้น่าจะต้องหาท่ออย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยไม่เจอปุ๊บ
คนเหลือสาม
ก็ปั่นกลางแมปบอกอ่ะปั่นกลางแมปบอกได้
กูยังโดนนะโดนเหรอวะ ฉีกไปไกลๆให้อะ
โอ้ยน่าเบื่อซอมบี้ว่ะ
อุ้ย
อุ้ย ฮะ
โดนได้ไงวะ
ฮะ
มันเล็งไม้ไม่ใช่เหรอ
ฮะเดี๋ยวนะโนวันเหรอ
มันเล็งไม่ใช่โนวันผมโดนแทรก
อ๋อโดนแซ่ฮะ
โอ้ยไลท์บอลจริง
ถ้าโดนแซ่อีกครั้งหนึ่งคือล้มเหรอ
ใช่ครับผมโดนสองครั้งเลยโดนสองครั้ง
ใช่ครับ
โอ้ งั้นก็ต้องเตรียม หาท่อสักคนหนึ่ง
น่าจะไปหา
ซึ่งน่าจะเป็นผม
ไลท์บอลจริง
ท่อ
ใช่ไหมใช่ป่าวะเห็นมันจะตุ๊บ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 
น่าจะปล่อยท่อน่าจะ
โอเค ตุ๊บตุ๊บแถวนี้ตุ๊บตุ๊บแถวนี้
เฮ้ยเทคเหรอเลือกเทคใส่อะไรเงี้ย
แล้วโอ้โหกล่องขาวหมดแล้วหมดแมปแล้ว อ้าว แล้วมันเก็บสีป่ะน่ะ
ต้องยอมเขาละ เก็บสี่เก็บสี่
มันเก็บสีจริงว่ะ
ใช้ ใช้ปลาเล็ก เออมันเจอเยอะนะ
ไม่ใส่ไลท์บอลมาเหรอ ไอ้เหี้ยมึงอย่าบอกนะว่ามึงใส่ไลท์บอลมาเพื่อแค่ไฟฉายโง่ๆคนเดียวเนี่ย
ไม่ช่วยหรอกนะไม่ช่วยกูไม่ช่วยกูไม่ช่วยโว้ยไอ้เวน ช่วยกับผีสิ
มันเจอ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่แน่ยังไง แน่แน่มาเจอจริงๆด้วยเว้ย
เฮ้ยจุติร้อยว่ะ
ไม่โดนเฮ้ยฟาดเหล็กว่ะ ฮิวเลเจนตัวเองได้ไหมโอ้ย
จับครับ
ต้องช่วยแล้วในวันนี้มีสองครั้งกับ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องโดดนะไม่ต้องโดด
เออชิบหายแล้ว
บอกเจอ
ห้าไปก็ได้
มีลูกเองไหม
ไม่มี
ไม่มีอีกโอ้ย โอ้ ลาโลกได้แล้วไม่มีลูกเองด้วย ลาโลกแล้วมันไปหาแล้ว
จะโมลี่อะเด็ก ปล่อยเลยก็ได้นะ
กูยื้อ
ก็โมลี่ มันจะดูโมลี่ ก็จุติร้อยว่ะตัวเนี้ย
โดน report แต่ถ้ามันไม่แต่ถ้ามันไม่มีไลท์บอลก็ ก็ก็โดน report แค่แหละ
จุติร้อยของอะไรนะยิปโปรไฟล์ยิปโปรไฟล์จีน ใช่ป่าวะ ที่แขนเป็นหนอง
เฮือ
อย่าให้ภาพอย่าให้มันได้ภาพสวยๆ
อืม ได้ไม่อย่างเงี้ยเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้จะได้ไม่เห็น สตอ